เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUROKUNI นะครับ ผมจะมาพูดถึง วันพีซ รีปรินท์ภาคสกายเปียซื้อไว้นานแล้ว ที่จริงล่าสุดก็มีออกมาแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อ <laughs> คือถ้าผมซื้อเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมารีวิวแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมี One Piece Vivo Card ที่เล่มใหม่มาสำหรับไอตัวเล่มผมรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ One Piece ภาคสกายเปียกันเลยเนาะ ปึ๊ช นะครับมันจะเป็นนี่เล็กๆนี้ แค่นี้ มันแค่ไม่กี่เล่มเนาะสกายเปีย โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันก่อนว่า ข้างในเป็นไง ผมก็ซื้อตอนนั้นผมซื้อมาแล้วผมก็ไม่ได้ ผมก็แกะดูแหละ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าผมแกะไอตัวเล่มหรือยัง อ๋อ ผมยังไม่แกะพลาสติกจริงด้วย สำหรับด้านนี้ อันนี้เป็นหน้าปกเล่มที่ 30 เนาะ อันนี้ก็ 26 น่าจะ อันนี้เป็นหนวดดำ อันนี้เป็น คุณคริกเก็ต คุณคริก ออกเสียงไงวะ คริกเก็ตเนาะ อันนี้เป็นเงาของลูฟี่ นะ ที่สะท้อนมาจากเกาะท้องฟ้าเนาะ ก่อนเริ่มเล่มใหม่เรามาดูเล่มเก่ากัน เพราะผมหยิบเอาเล่มเก่ามาให้ดูด้วย นี่ ส่วนเล่มเก่าเนี่ย ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ผมซื้อมานานแล้ว มันก็เริ่ม มีคราบ จะเป็นเนื้อเรื่องของฮัจจิด้วย โอเค มันก็ยังอ่านได้แหละเล่มเก่า เนาะ ไปดูเล่มใหม่กัน ผมจะทำอันนี้ทุกเล่มนะ พอดีเล่มเก่ามันจะไม่มี โอเค นี่ที่ผมรอคอยจะหาอัน ฮาๆ กับภาพวาดที่ แฟนวันพีซส่งไปให้นะครับ รางวัลใหญ่ก็จะเป็นภาพนามิเนาะ เขาก็ได้อะไรกันเนี่ย เอามาเลียนแบบซันจิ แกกินเนื้อไปใช่ไหม โอ้ my god เท่ อันนี้เท่มาก ชอบ ยิ่งเป็นซันจิด้วย เท่มากเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> มาอย่างนี้ก่อน เพิ่งเล่มเดียว โอเคครับ ต่อไปเล่มที่ 25 ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะ ตอนผมเป็นครั้งแรกนะ โห คนมันจะตัวใหญ่อะไรขนาดนั้นวะ ดูพยาบาลอะ ตัวแค่เนี้ย ดูหนวดขาว โห พ่อเอ้ย โอเค ดูเล่มใหม่กัน รางวัลใหญ่ คืออันนี้เนาะ ไดอารี่หน้าร้อนของชอปเปอร์ เล่มนี้น่าจะไม่ อุโซปังแมน <laughs> ประมาณนี้ เท่ดีเท่ดี โอเคครับ ต่อไปเล่มที่ 26 ผมชอบสีเขียวนี่นะ ถ้าให้เลือกสีเขียวเนี่ยสวยกว่า ผมชอบสี ทึบๆแบบนี้มากกว่า อันนี้มันจะสีอ่อนไปหน่อย มาดูกันหน่อยสิ นี่เป็นเรื่องวาโปแล้วเนาะ เป็นเรื่องของวาโปละ เดี๋ยวส่งฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ เคมา รางวัลใหญ่ อ๋อ ภาพโซโลเนาะ <laughs> อาจารย์บอก no comment <laughs> น่าจะไม่มีอะไรนะ มีแต่อันสวยๆเลย น่าจะไม่มีอะไรนะ อันนี้ 26 โอเคครับ ต่อไปเล่มที่ 27 ชอบทั้งสองสีเลยนะ ผมชอบทั้งสองเล่มไปเลย อันนี้เหมือนยังใหม่อยู่เลยสำหรับผมอะถึงจะมีคราบหน่อย แต่มันสวยอยู่นะ ถึงฉากนั้นอย่างว่าลูฟี่ร้องเพลงอะ อย่างเนาะ อ๋อ อยู่ตรงบททดสอบอยู่ นี่มันบททดสอบแห่งรัก <laughs> โอ้ยหนึ่งหน้าเต็มๆเลยของคัสเซ่ มาดูแกลเลอรี่กัน รางวัลใหญ่ก็จะคืออันนี้เนาะ <laughs> อะไรวะนี่ หมัดแห่งความสุข อ๋อ คอบราใช่ไหม อันนี้ใครวะนี่ วีวีกับนามิบอก What the fuck <laughs> เกิร์ลกรุ๊ป พอเถอะคุณเอ้ย อันนี้ดี เขาบอกมีแพนด้าแมนด้วย อยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ อ๋อนี่แพนด้าแมน เจอละ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ แพนด้าแมน ประมาณนี้ โอเค เล่มที่ 27 เล่มที่ 28 เล่มเก่าจะเป็นลูฟี่เนาะ เล่มใหม่จะเป็น ไวเปอร์ คามาคิริบอก ลืมไปแล้วอ่ะ <laughs> ในเรื่องวาโปใกล้จบแล้ว หนีได้ดิบได้ดี โรบินสู้เนาะ น่าจะครั้งแรกเลยมั้งที่สู้ สู้ 1-1 อ่ะ อุซบแกลเลอรี่ รางวัลใหญ่ ดีมาก สวย ชอบ สวยสวย มีแต่อันสวยๆเลยแฮะ หู พอมองจากที่ไกลๆ ก็จะเห็นว่ามันคือวันพีซ เอ๊ะ มีความในหรือเปล่านะหรือเฉยๆเนาะเฉยๆปล่อยผ่านไปก่อนปล่อยผ่านไปก่อนเนาะอาจจะไม่มีอะไรแฝงก็ได้ ประมาณนี้ครับผมโอเคเล่มที่28โอเค ต่อไปเล่มที่29ชอบอันนี้มากกว่าสีมันสดกว่าชอบข้างๆก็ ลูฟี่อีกแล้ว ลูฟี่อีกแล้วอ่ะอันนี้เป็นคุณโคนิส นี่จำได้ นี่โรบินชนะแล้ว ปึ๊บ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  สวยๆเลยค่ะ สวยๆเลย มีมาตรงนี้ด้วยฮะแกลเลอรี่ <laughs> อันนี้โซโล่ใช่ไหม เห็นแล้วเศร้าเลยฉัน <laughs> โอ้ my god ชอบมาก ชอบมาก เนื้อเรื่องของเอสแล้วอันนี้ ทั้ง4คนจะสู้กับเอเนลแหละ มันสู้ไม่ได้เนาะโลเกียตอนนั้นมันก็โหดเกินอะ สายฟ้าด้วยแหละประเด็น สู้ไม่ได้เนาะเอเนลมันโหดเกิน แกลเลอรี่มันก็ไปแซมๆอยู่หน้าๆเนาะ นี้รางวัลใหญ่ เหล่าวิหกที่เหินบินผ่านแสงจันทร์และท้องฟ้ายามราตรี เอารางวัลใหญ่ไปเลย เอานี่ใช่ไหมประมาณนี้เล่ม29โอเคครับต่อไปเล่ม30เหลืองอ๋อยเลยจ้า แต่ก็ สีไหนก็ได้แหละเอาตามตรงเนาะ ด้านข้างก็ ภาพเหมือนกันครับแต่อันนี้จะกว้างขึ้นเนาะ ก็ตามรูปเล่มมันแหละ ฉากนี้ในอนิเมะฮามากผมฮาจริงๆนะ ตึ้ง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 มันจะมีลูฟี่ร้องเพลงด้วยอันนั้นก็ชอบของญี่ปุ่นก็ดี ของที่มันเอื้อน ของภาคไทยรู้สึกจะเป็น ถ้าผมผิดยังไงก็ ไอ้ที่มันแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ อะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> หน้ามีม นี่ฉากเท่ๆของซันจินะฮะ อุซบแกลเลอรี่รางวัลใหญ่ก็คือ สื่อความรู้สึกได้ดีเยี่ยมนะลูกน้องไอชา น่ารัก ไม่เจออันฮาๆเลย โอเค โอเค โอเคเล่ม30นะครับ โอเคครับต่อไปเล่มที่31สวยทั้งสองสีเลย ชอบลูฟี่อีกแล้วอ่ะ ลูฟี่อีกแล้ว อันนี้จำชื่อน้องไม่ได้แล้วว่า จำชื่อน้องไม่ได้แล้วอ่ะน้องงูอ่ะ อันนี้คือย้อนความกะลุกะลากับโนแลนละ แล้วถูกเข้าใจผิดว่าโกหกเนาะ ชื่อโนลา ขอบคุณมากครับ อุซบแกลเลอรี่รางวัลใหญ่ นามิ ชอปเปอร์เนาะ ชอปเปอร์แมนหรือเปล่า หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะเดี๋ยวนี้ ไม่ได้สิ ชอบชอบชอบรอยยิ้มดีๆหลังจบการต่อสู้ เล่มที่ 31 ต่อไปเล่มสุดท้าย เล่มที่ 32 สวยทั้งสองเล่มเลย ลูฟี่อีกแล้ว นั่นจะเป็นซันจิกับโรบินเนาะ โอ้อยู่คนละด้านเลยเอามาใส่รวม ร่างเนี่ยเสียดายมาก เพิ่งมาใช้ท้ายๆ แต่ก็ใช้ได้ก็แป๊บหนึ่ง <laughs> โดนลูฟี่เปี้ยงใส่ มันจะเป็นตอนเสริมเข้ามาพวก G8 ถ้าในเรื่องหลักจริงๆก็คือตกมาธรรมดานั่นแหละไม่มีอะไรหรอก อ๋อ นี่คือไปเกาะลองลิงลองแรง ลุงธงหยิบ ก็เข้าสู่ภาคฟ็อกซี่ที่มันแป๊บๆ ไม่มีอะไร ต่อไปอุซบแกลเลอรี่ นี้รางวัลใหญ่ อันนี้อะไรเนี่ย เอาล่ะ ใครเป็นใครกันเนาะ นี่ดี ขอบคุณนะเกาะแห่งท้องฟ้าเกิดอะไรขึ้นมากมายจริงๆ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ครับครับ นี่ดี Merry Christmas พันผ้าพันคอด้วยกันทุกคนเลย อันนี้ดี โอเค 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 ครบทุกเล่ม ครับก็ประมาณนี้สำหรับ One Piece Reprint Volume ที่ 3 ภาคสกายเปีย ทั้งหมด 9 เล่มนะครับ สำหรับไอ้ Volume ที่ 4 ภาคต่อไปก็ เดี๋ยวผมซื้อมาก็ค่อยมาคุยกันเนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ เอาไว้ก่อน โอเคครับ ต่อไป One Piece เล่มล่าสุดที่เพิ่งออกมาใหม่เลย ก็คือ One Piece เล่มที่ 107 ตามญี่ปุ่นทันแล้วนะ โคบี้เด่น <laughs> เด่นมาก อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องของจัดกับซีซ่านะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเปิดผ่านๆดูเนื้อเรื่อง อาจจะให้ดูพวกแกลเลอรี่สักหน่อย แต่แกลเลอรี่ผมมันก็ spoil พวกแค่ดูแค่อนิเมะอีกอะไม่ดีกว่า เอาแค่นี้แหละ ให้ดูหน้าปกทันญี่ปุ่นแล้วจบ แค่นั้นแหละ แล้วก็เป็นโปสการ์ดนี่นะฮะ ให้ดูแค่นี้ดีกว่า เพราะมัน spoil มาก อันต่อไปที่ผมสั่งมาด้วยก็จะเป็น Vivo Card เล่มล่าสุด Booster Pack ของภัยคุกคามแห่งพังฮาศาสตร์เนาะ คือภาคพังฮาศาสตร์นั่นแหละ โอเคครับผมแกะเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะยัดเข้าเล่มกัน โอเค มาตรงนี้ 518 ของรอ ของรอเพราะว่าผมจะได้มันจะมีอันนี้ด้วย skill ของรอด้วย ต่อ เรียบร้อย ก็เรียบร้อยสำหรับ Vivo Card ก็สำหรับตัว Vivo Card นะ ถ้าเดี๋ยวมันมีอะไรมาใหม่เดี๋ยวก็มานั่งจัดลงในแฟ้มเหมือนเดิม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดแค่กับของ One Piece นี่แหละ เหล่าผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ